กัน
ตัวไหนพี่
ไอไอตัวเนี้ยบอกความข้นความเหลว มันมีศูนย์ ดับเบิลยู ยังมีเหลวโจ๊กเลย
อืม
แต่ลื่นกับเหลวคนละเรื่องใช่ไหมน้ำนี่ลื่นน้ำนี่เหลวกว่าน้ำมันเครื่องแต่ไม่ได้ลื่นกว่าน้ำมันเครื่อง
อ่าผมจะถ่ายวิดีโอไว้
อ่า
ลง YouTube ให้
อันเนี้ยเกรดจะดูที่ เอ พี ไอ มัน
อ่า
เนี่ยมีประมาณเจ็ดเกรด น้ำมันเครื่องอ่ะมันมีสามชนิด มีสังเคราะห์กึ่งสังเคราะห์ปิโตรเลียม อันนี้ไม่ค่อยสำคัญหรอกสำคัญที่ความลื่น
เหรอ
ความลื่นสำคัญ เพราะน้ำมันเครื่องมันชื่อว่าน้ำมันหล่อลื่น
โอ้โหได้ความรู้ใหม่ได้ความรู้ใหม่
ต้องดูที่ความลื่นใช่แล้วดีหรือไม่ดีต้องใช้ ถ้าใช้ดูแล้วมันเครื่องมันผิดกัน ถ้าน้ำมันลื่นมากๆเนี่ยลื่นมากๆทำให้เครื่องมันเดินเรียบเครื่องมันจะเงียบกว่า ลื่นมากก็ทำความทำให้ความร้อนมันลดลงครับมันลื่นความร้อนก็จะน้อย ความร้อนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องหลวม
อืม
เพราะความร้อนมันทำให้เหล็กอ่อนตัวใช่ไหมเหล็กร้อนเท่าไหร่การสึกอ่ามันก็อ่อนตัวการสึกหรอก็ง่ายขึ้นเท่านั้น
ใช่ใช่
ฉะนั้นเขาดูที่ความลื่นเป็นหลัก พอลื่นเนี่ยมันจะเหยียบพุ่ง ถ้าเหยียบพุ่งมันจะประหยัดน้ำมัน ถ้าเหยียบบิดเปลืองน้ำมัน ถ้าเราการบิดการเหยียบมีการเพิ่มน้ำมันเข้าไปแต่เราเพิ่มน้ำมันไปเยอะๆแล้วรถยังตื้อเลยอ่ะเปลือง แต่ถ้าแตะนิดเดียวน้ำมันเท่านี้จะพุ่งปื๊ดเนี่ยประหยัดน้ำมันเลย เลยอันนี้มหาลัยคิงฟาฮัด test ให้เราเป็นน้ำมันเครื่องของไทยอาจารย์พีระลักขิตสมบัติ search ในเน็ตดูได้
เดี๋ยวถ่ายรูปลง
search ในเน็ตได้
YouTube ให้พี่ อันนี้ร้านของพี่นะครับ
ใช่ร้ายเลยทำมานาน
ส่วนปีเตอร์คุกนี่ก็ร้อยยี่สิบ
ทำมานาน
อ่า
แปด
โชว์หนังสือ
นี่คนนี้
โชว์หนังสือ
อ่า เนี่ยนี่คืออาจารย์พีระนี่ตั้งแต่ปี
ยี่สิบเก้า
โอ้โห
เล่มนี้ตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
เอากรรมการหัวมาทำไม
เป็นคนจังหวัด
อืม
มาเชียร์ที่
เลย คนบางสะพุง
เอาคือเรื่องลงหันเนาะครับเนาะ
นะ นี่ออกรายการสู้แล้วรวย ออกรายการสู้แล้ว
บริษัทแกอยู่ไหนแถวไหนพี่
อ่าบริษัทอยู่ที่ตอนนี้อยู่
เอาเตะขาแล้วครับปีเตอร์คุก
หนองจอก
อ๋อหนองจอก
อ่า ผมใช้เขามาสิบเจ็ดปีแล้ว
จากคะแนนเป็นร่องครับที่ดูด้วยสายตา
แต่นี้บริษัทนี้ส่งนอกไปแล้ว
จุดเป๊ะจุดกวมอ่รไทยคนแบบ
ยี อ่ายี่สิบแปดปีแล้ว
ที่จังได
อ่าอ่า
ประมาณหกสิบประเทศเนี่ย
ครับยกคะแนนเป็น
ส่งนอกเยอะ
โอเค
ร่องแล้ว
เห็นไหม
โอเค
อันนี้มีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมมาอีกเยอะแยะเลย
ถอยครับถอย
ต่อไปจะผมจะลงเครื่องฟอกเกียร์ด้วยมีฟอกเกียร์มีล้างห้องเกียร์
ถอยครับตีล็อกแล้วตีล็อกแล้วเอามาแล้วมาแล้ว
ล้างห้องเครื่อง
เตะขา
บอกคุณสมบัติที่ผ่าน W ค่าอะไรพี่ใหม่อีกรอบนี้ที่ข้างหลังอ่ะ
อ่าอันนี้ค่า อ่า
ฝีมือมาทัดได้ครับเนี่ยปีเตอร์คุก
อันเนี้ยมาตรฐานต่างๆที่ที่ผ่านการรับรองนะ อ่า
อืม
ถ้าเอ็มบีสองสองแปด
กำลังนั่นเนี่ย เตะซ้ายโอ
สองสอง้แปดจุดหนึ่งอันเนี้ย
ยเป็นพี่น้อง
เอ็ม บี สองสองเก้าจุดหนึ่งอันนี้เป็นมาตรฐาน
ถอยดังแป๊ะครับผมโอ้
เอ็ม บี มันย่อมาจาก Mercedes-Benz อ่า Volvo ดี ดี เอส ก็ผ่านคือ
โอ้ ย
บริษัทของ Volvo ก็เราก็ผ่านใช่ไหม
ไอ้คนสวงโอ้ย
อันนี้เราส่งทั่วโลกแล้วตอนนี้
โอ้ยสลิ
โอเค
ใช่
มวยไทยเห็น
เป็นน้ำมันไทยแท้
โอเคน้ำมันไทยนะครับ
น้ำมันไทย
ปังปัง
มีเนี่ยตอนนี้มีผลิตภัณฑ์หลายตัว
ว่ามันเตะธรรมดา
หลายตัว
เข้ามาดูในร้านพี่
เนี่ย เตะทีนี้
อันนี้สำหรับแก๊สรถที่ใช้แก๊สเพราะรถแก๊สในความร้อนสูง
เอาว่าจังไรเนาะปีเตอร์คุกเหรอ
เราต้องใช้ตัวนี้ความร้อนความร้อนจะลดลง
อืม
เอาแต่ลูกใดมากันมาแก้นั่นก็ไปแล้วสิต่อยมัดอย่างเดียวที่มัน
อันนี้ใช้กับอ่าน้ำมันธรรมดาได้ทั้งเบนซินดีเซล
เตะขาแต่แต่ว่าจังไร
อันนี้สารเสริมของหลับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์
พลังการเตะก็สู้ไม่ได้ครับ
นี่ของสำหรับของมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะ
ขวาถูกส่งให้ตีสิตีมาจังเดียวแบบนี้
อ่า อันนี้ก็เป็นสารหล่อลื่นคล้ายๆกับโซเน็กแต่คุณภาพคุณสมบัติดีกว่าโซเน็ก
เอาโซแนกมัน มันฉีดฉีดข้างนอกนี่พี่
อ่าใช่อันนี้มันสีหล่อลื่นไงมันสีหัวน้องหัวนอกอะไรเงี้ย
สายพานเหรอ อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยมันคุณสมบัติมันจะแตกกันนะถ้าเกิดว่าโซเน็กเราฉีดลงน้ำเนี่ยมันจะลอยน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าตัวนี้ฉีดลงน้ำมันจะจมน้ำมันจะไม่ลอยน้ำเพราะเหล็กมันจมน้ำ ใช่ไหมไม่ลอยน้ำ อันนี้ก็เป็นพวก flushing flushing เครื่อง flushing เกียร์ใช่ไหมมีอันนี้ล้างล้างหัวฉีด ล้างระบบเนี่ยอันนี้เครื่องเบนซินเป็นดีเซล
ล้างหัวล้างหัวฉีดมอไซค์นี่ต้องเติมเข้าไปเลยไหมเติมในถังเลยไหม
อันนี้เป็นสารเสริมประสิทธิภาพ ก็ผสมกับน้ำมัน ผสมน้ำมันเบนซินโซล่าอย่างเงี้ยอันนี้ล้างของโซล่าอันนี้ของน้ำมันเบนซิน
เติม อืม เราต้องต้องถอดออกมาล้างเหรอหรือว่า
ไม่ใช่แล้วผสมไปแล้วน้ำมันเลยแล้วเขาจะล้างระบบไปมันจะไปกับน้ำมันเลย
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างดีเซลน่ะควันดำๆที่เราไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้ remap อะไรนะแล้วมันควันดำเกิดขึ้นเองดูเวลาใช้นานๆเนี่ยหัวฉีดมันสกปรกตัวเนี้ยใส่ลงไปผสมน้ำมันไปขวดนึงเนี่ยผสมน้ำมันกับห้าสิบลิตร นะผสมกับน้ำมันห้าสิบเราติดเครื่องแล้ววิ่งไปเนี่ยประมาณสักอ่ายี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงควันเดิมควันดำก็เริ่มจะหายไป
อ๋อ
อ่า
โมไซค์ก็ใส่ได้ไหมพี่
มอเตอร์ไซค์ก็ใส่ได้
อ๋อเติมลงไปในถังเลย
ผสม ใช่ผสมน้ำมัน
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คือหนึ่งขวดเนี่ยผสมกับน้ำมันห้าสิบลิตรแล้วก็แบ่งอัตราส่วนใส่เอา ไปจานละไปล้างระบบ เพราะในน้ำมันมีสารเคมีใช้นานๆสารเคมีมันก็ตกตะกอนเคยเคยผ่าไอ้ดูของคาบูรถไหมเวลาถอดออกมามีคราบข้างในนั่นมันเป็นตะกันตะกอนนี่แหละมันจะไปตันหัวฉีดหัวฉีดเวลาถ้ามันสะอาดใช่ไหมมันฉีดมันจะเป็นฝอยละเอียดพอฝอยละเอียดการเผาไหม้มันจะว่าฟุบมันก็หมดใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นเม็ดมันมีอะไรกระทบมาเนี่ยทำให้เป็นเม็ดเม็ดโตๆพอเม็ดโตๆเผาไหม้หมดจะเป็นเขม่าดำออกมาเราก็สูญเสียพลังงานไปเลยเปลืองน้ำมันโดยโดยเปล่าประโยชน์
อืม อืม
เห็นไหมข้อมูลมันก็มีแค่นี้แหละจริงๆมันไม่มีอะไรลึกซึ้งหรอก
ดีพี่ขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้ร้านพี่เขาอยู่แถวหน้าโลตัสบ่อวิน
หน้าโลตัสมีร้านเดียวเป็นร้านแรกที่ทำเลยสิบเจ็ดปีแล้ว
ใครอยากมาจัด ความแรงได้น้ำมันเครื่องผู้เชี่ยวชาญ
ได้เลย รู้สึกได้เลยขับแล้วรู้สึกได้ว่ามันพุ่งกว่ามัน